ฮัลโหล ได้ยินชัดไหมเอ่ย test test Hi ทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปของเขาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ที่เป็นคลิปพูดคุย รู้สึกเขินๆนิดนึง จะเริ่มจากอะไรดี คือเขาจะบอกว่าเขาวางแผนที่จะทำคลิป Q&A เกี่ยวกับตัวเองมาแบบเป็นปีๆแล้ว <laughs> มันไม่สำเร็จสักทีจนกระทั่ง ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันได้ฤกษ์แหละที่แบบว่าจะมานั่งอัดแล้วก็ พูดคุยใดๆต่างๆ คือว่าใครอยากจะ <laughs> รู้จักเขามากขึ้น ก็เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเปิด question ใน story IG เนาะให้แบบว่าทุกคนเข้ามาถามแล้วเขาก็จะเอามาตอบเป็นคลิป YouTube แล้วก็นี่วันนี้เราก็ได้เริ่มมาอัดกันแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปเริ่มกันเลย <laughs> เขาจะคัดคำถามมาส่วนหนึ่งเนาะ เอาแบบว่าคลิปนี้ไม่ยาวมาก แล้วก็ไม่สั้นจนเกินไป โอเคค่ะ จะบอกว่าคำถามอาจจะไม่ได้เรียงเป็นหมวด แล้วก็ค่อนข้างแบบว่ากระจัดกระจายนิดนึง เพราะว่าเขาตอบตามที่แบบว่ามันเรียงๆอยู่ในสตอรี่เนาะ โอเค เริ่มจาก ข้อแรกก่อน มีอาชีพในฝันตอนเด็กๆไหมคะ มีตอนจริงๆตอนเด็กๆเขาอยากเป็นแบบว่าจิตรกร <laughs> แบบช่วงนั้นรู้สึกว่าชอบวาดรูป แล้วก็ แบบอยากจะเป็นนักวาดรูปเป็นจิตรกรหรือใดๆ แต่ว่าพอโตมาก็แบบ ไม่ได้รู้สึก แบบอยากจะเป็นแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนเข้าใจ feeling นั้นปะ น่าจะรู้ไหมเขาไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนช่วงม.6 เขาก็ไปเรียนติวแบบว่าศิลปกรรม เพราะว่าอยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะกลับไปเรียนแบบวาดรูป อยากจะแบบว่าทำ graphic design หรือแบบใดๆก็ตาม แต่ว่า สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าอักษรเอกญี่ปุ่นอยู่ดีค่ะ <laughs> ต่อไปอยากรู้กรุ๊ปเลือดของคุณมิวฮะ กรุ๊ปเลือดของเขาคือกรุ๊ป B ค่ะ คือเขากรุ๊ปเลือดเหมือนคุณพ่อแล้วก็พี่ชายก็คือกรุ๊ป B เหมือนกันหมดเลย ส่วนคุณแม่กับพี่สาวอะจะเป็นแบบว่ากรุ๊ป O มีชื่ออื่นนอกจากชื่อนี้อีกไหม แบบว่า stage name <laughs> ใดๆอื่นๆ ก็คือจริงๆแล้วที่บ้านเขาอะ เรียกเขาว่าจี๊ดเว้ย คือเขาชื่อมิวนะ แต่ว่าที่บ้านเรียกเขาว่าแบบน้องจี๊ด น้องจี๊ด น้องจี๊ดอย่างเงี้ย ทุกคนในบ้านรวมถึงแบบเพื่อนพี่ สาวพี่ชายทุกคนเรียกเขาว่าน้องจี๊ด เพราะว่าเรียกว่าอะไรอะตอนเด็กๆเขาแบบ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนแบบตัวเล็กแล้วก็เจียวแร่ภาษาไทยคืออะไรอะด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่บ้านก็เลยเหมือนพ่อเขาเป็นคนเริ่มแบบเรียกว่าจี๊ดก่อนมั้งแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เรียกตามนั้นมาตลอดแล้วมันก็กลายเป็นแบบ ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาซึ่งตอนเด็กๆเขาไม่ชอบเลยนะหมายถึงแบบเขาจะไม่ชอบให้แบบ ที่บ้านเรียกชื่อนี้เวลาแบบเพื่อนอยู่เขาแบบกลัวเพื่อนรู้ว่าแบบโอ๊ยเขามีอีกชื่อหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตมาก็คือไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วแต่ตอนนั้นก็ตลกดี ตอนที่ทำมะขามจี๊ดจ๊าดอะ คุณพ่อก็เลยเหมือนแบบว่าเอาชื่ออันเนี้ยไปตั้งอีกทีเป็นจี๊ดจ๊าดจริงๆก็มาจากชื่อเขาแล้วก็อีเด็กชูสองนิ้วที่อยู่บนแบบหน้าซองอะมันก็คือเขาเองทุกคน <laughs> ภาษาที่อยากเรียนเพิ่มค่ะ ภาษาที่อยากเรียนเพิ่ม เขาเคยเรียนจีน ญี่ปุ่น เกาหลี สเปน ใช่ไหม จีนเขาจริงๆเขาไม่อยากกลับไปเรียนแล้วเลย เกาหลีก็จริงๆค่อนข้างชอบ ถ้าเอาแบบว่านอกจากนั้นก็อาจจะเป็นฝรั่งเศส หรือไม่ก็เยอรมันค่ะ แต่ว่าหลังจากแบบประสบการณ์ที่ลองเรียนภาษาตะวันตกอย่างสเปนมาแล้ว เขาก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแบบ ไปไม่รอดไม่นะกับภาษาตะวันตก <laughs> แบบว่าเรียนแบบ ญี่ปุ่นเกาหลีต่อไปอาจจะแบบเป็นทางที่ดีกว่าค่ะ อาชีพที่อยากทำคืออะไรคะ หุยอันนี้เป็นคำถามแบบ ที่เขาได้รับมาตลอดเรียนมหาลัยเลย จนถึงทุกวันเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองอะอยากจะทำอาชีพอะไรแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นเลยแบบเขารู้สึกว่าเขายังอยาก หาตัวเองมากกว่านี้ว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร มากกว่านี้คือมันมีหลายอย่างมากที่ยังไม่ได้ลองทำ เมื่อเทียบกับแบบสิ่งที่ได้ลองทำไปเข้าใจปะ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ได้อยากทำสายที่จบมาค่ะ <laughs> หมายถึงแบบ คือมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่เขาเรียนนะ เขาชอบแบบเขาก็ตัดสินใจเรียนเพราะเขาชอบมากๆด้วยเนี่ยแหละ แต่ว่าปัญหาก็คือพอเราเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้อยากทำงานด้านนี้จริงๆอะ ใช่ แต่ตั้งแต่ตอนก่อนที่เขาเลือกเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะทำงานด้านนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ <laughs> หลังสอบ N1 ผ่านแล้ว คิดว่าเรียนวิชาในมหาลัยง่ายขึ้นไหมคะ คิดว่า ไม่เลยค่ะ แบบ คือ JLPT มันไม่ได้แบบว่า สำหรับเขานะ เขารู้สึกว่ามันไม่ได้วัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้น เพราะว่าอันหนึ่งมันเป็น choice แล้ว part ที่มันสอบอะ มันก็ไม่ได้แบบวัดได้ทุกด้านหรือว่าครอบคลุมความรู้อะไรขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกเขาก็คือผ่านมาก็ไม่ได้ช่วยอะไร ต้องใช้คำว่าเรียนที่มหาลัยอะช่วยให้เขาผ่าน N1 โดยที่เขาไม่ได้ต้องอ่านเยอะแบบนั้นจะดีกว่า เพราะว่าเหมือนแบบ คือเรียนที่มหาลัยมันค่อนข้างจะพัฒนา skill ทุกด้านเข้าใจป่ะแล้วพอแบบว่าไปสอบมันก็แบบได้ไปเองอะไรเงี้ยเช่นแบบ reading หรือว่า part ฟังหรือใดๆก็ตามประมาณนั้นค่ะ วันเกิดก็เขาเกิด 28 กันยาปี 1999 ปีเถาะค่ะ เป็นเหตุผลที่เขาก็ชอบน้องกระต่ายด้วยแหละเพราะว่าแบบ มันแบบ เรียกว่าอะไรเป็นปีเกิดเขาอะไรอย่างงี้ จริงๆจะบอกว่าตอนแรกอะเหมือนตามฤกษ์เกิดที่แบบคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจให้เกิดอะจะเป็นวันที่ 29 เดือน 9 ปี 1999 แล้วคือมันจะเป็นเลข 9 หมดก็จะแบบสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่แบบเหมือนเขาไม่ทนอะนะเขาก็แบบอยากออกแล้วคุณแม่ก็เลยต้องคลอด วันที่ 28คุณมิวมีไอเดียการแต่งตัวยังไงเหรอคะ เขาชอบ OOTD ทุกลุคเลย น่ารักมาก เฮ้ย ขอบคุณค่ะ เขาก็ไม่ได้แบบ มีไอเดียอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นน่ะ ก็จะมีแบบว่า ดูพวกคลิป OOTD ของคนเกาหลี หรือว่า ตามพวกแบบ แอค IG ของคนเกาหลีบ้างอะไรเงี้ย แบบว่า ดูว่ามันแบบแต่งยังไง แล้วเราจะเอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่มาแบบ แมทยังไงให้มันได้ประมาณนั้นหรืออะไรเงี้ย ก็เน้นแบบดูเยอะๆ ดูรูปใน Pinterest หรือใดๆก็ตาม แต่จริงๆส่วนมากคือดูเสื้อผ้าในตู้อะ <laughs> แล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้ถ้ามันอยู่กับตัวนี้มันอาจจะแบบน่ารักดีหรืออะไรประมาณนั้นนะ มันเป็นแบบ ไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็ทำได้เองอะ ทุกคนอาจจะต้องแบบ ลองแบบ ใส่เสื้อผ้าหลายๆแนว แล้วก็ ลองแบบเอามาลองอะคือเขาจะบอกว่าก่อนออกจากบ้านเขาลองชุดทุกวันนะ จริงๆเขาพูดจริงๆแบบว่าถ้าเป็นชุดที่แบบต้องไปถ่ายรูปไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วแบบต้องสวยงามอะไรเงี้ย ก็คือเขาลองตลอดแบบว่า อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง จริงๆแบบแล้วแต่วัน บางวันก็คือนานมากเลือกไม่ได้สักที แล้วสุดท้ายก็แบบวนกลับไปชุดแรกที่เลือกอะไรแบบเนี้ย ก็ ประมาณนั้นเขาตอบตรงคำถามไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่ซื้อเสื้อผ้าจากร้านไหน จริงๆช่วงตั้งแต่ประมาณปี 2020 เขาไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าแล้ว เพราะว่าเขาพยายามจะแบบลด fast fashion แต่ถามว่าเขาซื้อไหม เขาก็ซื้อเลย แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ มีร้านประจำอะ แบบไม่รู้จะแนะนำร้านไหน เพราะว่าเขาค่อนข้างซื้อแบบกระจัดกระจายแบบ บางทีก็ไป A-Land หรือ H&M หรือ Uniqlo หรือ Pull&Bear ก็คือ Pomelo อย่างเงี้ยมันก็เป็น fast fashion แหละ แต่ว่าเขาซื้อน้อยลงกว่าเดิมมาก แล้วก็พยายามแบบ เอาชุดทุกชุดมา match กันให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อแล้ว หรือบางทีก็ ซื้อจากร้านใน IG หรืออะไรแบบนั้นเลยอะชักชวนทุกคนมาลด fast fashion ด้วยกัน <laughs> พี่มิวดูแลหุ่นยังไงหรอคะ เขาไม่ได้ดูแลหุ่นเลยทุกคน คือเอาจริงๆเขาแบบว่าน้ำหนักขึ้น ขึ้นขึ้นแบบขึ้นตลอด แต่ว่า แบบไม่ได้ คือจริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นนะ แต่ว่าเขาไม่อยากจะแบบโหยรู้สึกว่าตัวเองจะต้องลงไป fit in ใน beauty standard ของสังคมนี้ที่มันแคบๆซะเหลือเกินขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นแบบ เขาค่อนข้าง enjoy กับการกินของอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารขนมหรือใดๆก็ตาม ในเมื่อแบบเราเกิดมาเขาก็อยากจะกินให้เต็มที่ <laughs> ก็เลยแบบช่างมันน้ำหนักจะขึ้นก็ช่างมัน
แต่ว่าเขาก็มีทำบ้างนะ มันเป็นการทำแบบไม่ได้ตั้งใจอะไม่รู้ว่ามันจะแบบ เรียกว่าทำหรือเปล่า เพราะว่าเขาแบบนอนดึกแล้วเขาตื่นสาย แล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยกินอะไรตอนกลางคืน เขาก็จะแบบเป็นการ fasting ไปในตัวทุกคน เช่นแบบว่า กินตอนเที่ยงถึง2ทุ่ม หรือว่าจริงๆช่วงนี้ก็คือหนักหน่อยก็คือกินแบบ3โมงถึง2ทุ่มอะไรแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็แบบไม่ได้กินเลย ช่วงนี้อ่ะก็เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพอ่ะจะไม่ค่อยดีแล้ว ไหมนะกับการที่แบบจะกินขนมเยอะขนาดนี้เขาก็เลยพยายามแบบว่าลดขนมถุงๆก็คือไม่ค่อยได้กินแล้วแหละแล้วก็ลดขนมหวานลงค่ะก็ลดน้ำหวานด้วยพยายามแบบแต่เขากินทุกวันเลยตอนนี้เขาพยายามจะแบบว่ากินให้น้อยลง แล้วก็คิดว่าตั้งใจจะออกกำลังกายไงคือมันอยู่ในแบบว่า goal ของปีนี้แต่ว่า ยังไม่ได้ทำ ก็ถ้าในอนาคต <laughs> มันเกิดการคุมน้ำหนักขึ้นหรือดูแลหุ่นหรือใดๆเขาจะมาแนะนำทีแต่ว่าตอนนี้แบบ no ไม่มีเลยค่ะ
เวลาว่างส่วนใหญ่ชอบทำอะไร
มีงานอดิเรกเยอะแบบเยอะมากถ้าทุกคนเห็นในคลิปเขาโดยปกติเขาแบบ เขาชอบทำหลายอย่างมาก ไล่มาตั้งแต่แบบ อ่านหนังสือ ดูหนังดูซีรีส์ดูอนิเมะ ฟังเพลง อะไรอะทำโฮมคาเฟ่ หรือว่า ก็ตัดคลิปถือเป็นงานอดิเรกป่ะอันนี้คือถือว่าเป็นใช่ไหมก็แบบเล่นเกมเล่นซิมใดๆต่างๆหรือว่าถ้าเอาเป็นกิจกรรมที่อยู่บ้านก็อาจจะแบบวาดรูประบายสีบ้างต้องมีเวลาจริงๆอะถึงจะทำแบบนั้น อ่านฟิกอ่านการ์ตูน บลาบลาบลาก็หลายอย่างเลยค่ะ
ชอบน้ำหอมกลิ่นแนวไหนแล้วก็แบรนด์ไหนมากที่สุดครับ
เขาก็มีแบบ Jo Malone มี Tom Ford ที่เพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็มี Bridal ใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นที่เขาชอบแบบ ชอบที่สุดจริงๆก็คิดว่าน่าจะเป็น Bridal กลิ่น Body Fruit ที่ซื้อมาเมื่อแบบปี ที่แล้วแบบไม่ได้หวานเกินไม่ได้ดูแบบว่ากลิ่นแบบเย็นๆจนเกินไปหรืออะไรแบบนั้นมันจะแบบ ละมุนละมุนแล้วก็อบอุ่นนิดนึงแบบเขาค่อนข้างชอบกลิ่นแบบประมาณนั้นแต่จริงๆคือแล้วแต่อารมณ์อะเช่นแบบบางทีก็อยากจะใช้กลิ่นที่มันดูแบบ floral มากๆหรือบางทีก็อยากจะใช้กลิ่นที่มันดูแบบ หวานๆเปรี้ยวๆเลยแบบเนี้ยคือแล้วแต่อารมณ์มากเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ซื้อน้ำหอมหลายๆขวด <laughs> MBTI ของเขาคืออะไร คือจริงๆไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะเป็นอันเดิมอยู่ไหมเพราะว่าเขาทำไปประมาณ2ปีแล้วก็คือ INFJ ค่ะใช่ปะ INFJ ปะใช่ INFJ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันแบบเป็นยังไงแต่ว่าเพื่อนรอบตัวที่ได้ INFJ ค่อนข้างเยอะมากเลยอะแบบเพื่อนเพื่อนสนิทเขาอะไรเงี้ยหลายๆคนก็เป็น MBTI อันนี้เหมือนกัน มันไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะคือคนเราไม่สามารถจำแนกได้แค่แบบ16แบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ดูไว้ขำๆทุกคน
คุณมิวเริ่มทำ YouTube ได้ยังไงเหรอคะ
<laughs> คนต้องสงสัยเยอะแน่เลยคำถามเนี้ย จุดเริ่มต้นแรกที่ทำก็คือ เขาแต่ก่อนเขาเป็น studygram ใน IG มาก่อน ทุกคนรู้ใช่ปะ ถ้าทุกคนตามกันมานานแล้วก็อาจจะรู้ ก็คือช่วงนั้นแบบเขาเพิ่งเข้ามหาลัย แล้วก็มีคนบอกว่า แบบ อยากรู้ว่าเขาใช้หนังสืออะไรสอบเข้า จุฬาบ้างตอนนั้น แล้วด้วยความที่แบบว่าเขาพอทำเป็นโพสต์ใน IG แล้วมันจะหายไปแบบหมายถึงว่ามันต้องแบบเลื่อนลงมาดู ซึ่งก็คงไม่มีใครเลื่อน ตอนนั้นเขาก็เลยแบบ มีคนบอกให้ทำ YouTube พอดี ว่าแบบก็ทำเป็นคลิปเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยแบบถ้างั้นเขาจะทำเป็นคลิปให้แล้วกัน ทุกคนจะได้เหมือนแบบว่าย้อนมาดูได้ตลอดหรือใดๆก็ตาม ก็เป็นจุดเริ่มต้นตอนนั้นค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆก็ไม่ได้แบบลงคลิปบ่อยนะ ก็คือแบบว่าหลายๆเดือน <laughs> ลงหนึ่งที แต่ว่าพอ ช่วงประมาณปี1เทอม2เขาก็เริ่มแบบว่าอัดคลิป แบบอยู่บ้านอ่านหนังสือหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ พอเริ่มอัดเป็น vlog อะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแบบแนวที่เราชอบทำมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเหมือนแบบว่าเริ่มอัดมาเรื่อยๆอัดมาเรื่อยๆ ก็ค่ะ จบมัธยมจากโรงเรียนอะไรคะ จบจากบดินทร์เดชาสิงหเสนี1ค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้จักไหม โรงเรียนจะอยู่แถวๆลาดพร้าวรามคำแหงประมาณนั้น ชอบหมาหรือแมวมากกว่า เขาบอกตรงนี้เลยว่าเขาชอบแมวและเขากลัวหมา คือไม่ได้กลัวหมาตัวเล็กนะ แต่ว่ากลัวหมาตัวใหญ่ ยกเว้นซามอย แต่ว่าแบบถ้าส่วนมากถ้าเป็นหมาตัวใหญ่เขาก็จะค่อนข้างแบบกลัวนิดนึง แบบ ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลัวอยู่ๆแบบว่าโตมาถึงจุดนึงแล้วแบบอยู่ก็กลัวหมา ทุกคนมันแบบงงมาก
อยากเห็นอัลบั้มเพลงใน Apple Music ค่ะ เพลงเพราะขนาดนี้จากไหนคะ เพลงเพราะมาก อ้าว หมายถึงเพลงในคลิป YouTube ของเขาหรือเปล่า คือเพลงในคลิป YouTube อะเขาใช้เพลงจากเว็บ Epidemic Sound มันจะเป็นแบบว่าเสียเงินรายเดือน แล้วก็ สามารถแบบเอาเพลงมาใช้ได้แบบ โดยที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ แต่ว่า ถ้าเป็นเพลงปกติใน Apple Music ของเขาก็คือ ทุกคนสามารถ จิ้มลิงก์ <laughs> ทั้งแบบ ที่เขาแปะไว้ให้อยู่ใต้คลิปนี้ก็มี มันจะเป็นแบบว่า link tree อันนั้นอะก็คือจะรวมลิงก์ทั้งหมดของเขา แล้วมันก็จะมีลิงก์ Apple Music ด้วย แล้วเขาก็แบบสร้าง playlist เพลงที่เขาชอบไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทุกคนสามารถแบบไปดูได้ทั้งเพลงญี่ปุ่น เพลงอังกฤษ ใดๆต่างๆ ค่ะ แนะนำวิธีลดความ depress ของเขาหน่อย ก็เป็น feeling เดียวกับแบบวิธีที่เรา ฮีลใจตัวเองอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ปกติเขาจะแบบ ถ้าเขาเป็นไม่หนักมากต้องพูดคำนี้ก่อน <laughs> ถ้าเขาเป็นไม่หนักมากเขาจะแค่แบบว่า distract ตัวเองจาก สิ่งนั้นอะเช่นแบบไปดูหนังไปดูอนิเมะหรือว่า ไปนั่งทำอะไรก็ได้ที่เขาชอบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเขาเป็นหนักมากแบบ หนักมากจริงๆอย่างเช่น ปีที่แล้วที่เขาแบบ depressed เรื่องยังไม่ได้ไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เขาก็ร้องไห้เลยค่ะแบบ เขารู้สึกว่าแบบการร้องไห้ออกมาหรือว่าการระบายให้คนอื่นฟังอ่ะ ก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ เป็นการยอมรับว่าความรู้สึกที่เขารู้สึกอยู่อ่ะ มันมีอยู่จริงอ่ะมัน valid แล้วมันก็ ไม่ผิดอะไรเลยที่เขาจะรู้สึกแย่อะไรแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าคือเขาไม่ได้เป็นคนจม อยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆอยู่แล้วอะแบบว่าพอแบบว่าไปทำอะไรที่ตัวเองแบบ enjoy หรือว่าแบบแค่ได้กินของอร่อยอะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็จะแบบ รู้สึกดีขึ้น มั้ง <laughs> ชอบคำถามนี้มาก มีแพลนในการวางแผนเที่ยวกับเพื่อนยังไงให้ไม่ล่มคะ ทุกคนเห็นเหมือนว่าเขาไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยใช่ปะ คือ เขาจะแนะนำทริคให้เว้ยทุกคนก็คือ ชวนเพื่อนคนที่ไป คือเขาจะมีแบบ เพื่อนหลายๆคนหมายถึงคือเขาชอบไปเที่ยวกับคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว เขาแบบสนิทกับคนง่ายคือต่อให้แบบว่าไม่ได้รู้จักกันนานมากเขาก็สามารถแบบไปเที่ยวด้วยได้ทีนี้ชวนเพื่อนให้ถูก สถานที่อะไรแบบนั้นนะเช่นแบบว่าชวนไปที่แบบนี้หรือชวนไปกินอะไรแบบนี้ควรจะแบบชวนใครอะไรแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจปะแล้วให้เลือกชวนคนที่ไปเว้ยจริงๆบางทีเขาไปเที่ยวกับเพื่อนคนเดิมๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ารู้ว่าชวนเราไปแน่ๆ อะไรแบบนั้นแต่ว่าถ้าอย่างแบบไปเที่ยวเป็นกลุ่มใหญ่ๆเช่นไปนอน staycation หรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็พูดตรงนี้เลยค่ะว่าค่อนข้างยากมากเพราะว่าหาเวลาที่ตรงกันยากมากอาจจะแบบปีละครั้ง2ปีครั้งกว่าจะแบบครบกลุ่มคือยากมากจริงๆแบบ ยากมากอะ ที่เห็นได้ไปกันก็คือเกิดจากการแบบ นัดแบบตั้งใจนัดจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องเป็นคนชวนมั้งคือเขาเป็นคนเขาค่อนข้างแบบชวนเพื่อนไปข้างนอกบ่อยมากเพราะว่าเขาก็ชอบไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เป็นคนชวนมันก็เหนื่อยไงทุกคนต้องแบบคิดว่าจะไปไหนจะไปทำอะไรจะกินอะไร จะแบบไปยังไงอะไรแบบเนี้ยเป็นคนชวนก็จะเหนื่อยแต่ว่าถ้าเราเป็นคนชวนเราก็มีสิทธิ์จะได้ไป มากกว่าที่เราจะไม่ชวนค่ะความรักที่ดีในมุมมองของเขาโห <laughs> เป็นคำถามที่ตอบยากหนึ่ง ความรักที่ดีในมุมมองของเขาเหรอ คือที่ผ่านมาในชีวิตนี้เขาก็ไม่ได้มีความรักดีๆขนาดนั้นน่ะแบบเขาไม่เคยมีแฟน แบบที่คบนานๆหรือว่า รักใครมากๆ feeling อะไรแบบนั้นนะเขา ไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าถามว่าแบบ ความรักที่ดีที่ควรจะมีอะ อย่างน้อยมันก็ต้องไม่เป็นแบบ toxic relationship อะแล้วก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เรามีกันแล้วมันดีขึ้นอะไม่ใช่มีกันแล้วแย่ลงอะแบบทุกๆวันมันจะต้องแบบ เป็นวันที่ดีกว่า คือมันก็คงมีแย่บ้างดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแบบแต่ว่า มันจะต้องไม่ใช่การแบบคบกันแล้วมันบั่นทอนกันแล้วกัน มัน ทำให้เราแบบรู้สึกแย่หรือแบบ อะไรอย่างนั้นอะรับฟังกันมั้งคือเขาค่อนข้างพูดเยอะ หมายถึงช็อตเยอะตามสไตล์อะนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแบบ บางทีทัศนคติหลายๆอย่างมันก็ไม่ตรงกันซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเข้าใจปะแต่ว่า อีกฝ่ายก็ควรจะแบบรับฟังแล้วเราก็ควรรับฟังด้วยแหละมันคือแบบต้องรับฟังกันละกันก็แบบต้องเคารพกันละกันมั้ง แบบแต่ทุกอย่างนี้มันก็รวมอยู่ในความแบบไม่ใช่ toxic relationship นั่นแหละก็ มันต้องแบบใส่ใจความรู้สึกกันเยอะๆอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นประโยคที่มีคนอวยพรเขามาในวันวาเลนไทน์ปีนี้เปิด question ใน IG แล้วน้องก็แบบใส่มาว่าขอให้เรามีความรักที่แบบ รัก อิสระของเราด้วยแล้วเราก็แบบเฮ้ย คือมันเป็นประโยคที่แบบ ใช่เราต้องการความรักแบบนั้นอะเราแบบอยากมีความรักที่แบบเขารักเราจริงๆที่แบบเป็นเราอะนะแล้วก็ รักตัวเราที่จะแบบ ยังต้องการอิสระเยอะๆอยู่ด้วยเหมือนกันอะประมาณนั้นค่ะเพราะว่าความรักดีๆมันหายากที่มันไม่ toxic อะมันหายากอะ เอาอะไรเป็นฟืน <laughs> เป็นไฟหรือเปล่า <laughs> เป็นฟืนก็ได้สำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นจนมาได้ไกลขนาดนี้คะหุย คิดว่าน่าจะเป็นความชอบในประเทศญี่ปุ่นและวัฒนธรรมมั้ง คือ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเรียนญี่ปุ่นเพราะว่าเขาชอบดูอนิเมะ ใช่ปะซึ่งไฟที่ทำให้เขาแบบยังเรียนมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาอยากฟังอนิเมะออก <laughs> แล้วก็แบบชอบแต่คือมันเกิดมาจากเขาเรียนภาษานี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบภาษานี้ด้วยอะไม่ได้แค่ อาหารประเทศที่เที่ยวหรือแบบซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆของญี่ปุ่นแต่ว่าเขารู้สึกแบบเขาเรียนแล้วเขาก็แบบ enjoy กับภาษานี้อ่ะมันก็เลยเหมือนแบบเรียนมาได้เรื่อยๆแบบไม่ได้รู้สึก ทรมานขนาดนั้นไม่ก็รู้สึกเวลาที่มันแบบยากแต่ว่า เริ่มจะเหนื่อยมากๆอ่ะเขาก็จะกลับไปดูอนิเมะหรือกลับไปแบบทำนู่นทำนั่นทำนี่ที่มันไม่ใช่การเรียนอ่ะแล้วมันก็จะผ่อนคลายใช่ปะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังชอบมันตั้งขนาดนี้เลยอ่ะเขาจะแบบยอมแพ้แค่นี้ได้ยังไงวะอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะแบบกลับไปเรียนได้มีไฟเหมือนเดิมประมาณนั้นค่ะ แต่จริงๆช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันแบบทรมานและยากก็มีอยู่เยอะนะตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมานี่แหละ <laughs> เพื่อนเก่งอะเวลาเพื่อนเก่งแล้วก็แบบท้ออะรู้สึกแบบไม่อยากเรียนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเก่งเท่าเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงจุดนึงก็เริ่มปลงแล้วว่าก็ไม่เป็นไรก็แบบว่าเราก็ไปในเพจของเราแล้วเราก็ โอเคกับการที่เราจะแบบ ได้แค่นี้ก็ได้ <laughs> ปลงปะ คือมันเป็นคำถามซ้ำเพราะว่า น้องเขาถามมาว่าอ๋อเนี่ย type mbti ของตัวเองและ spec type mbti ที่ชอบ คือเขาตอบ mbti เขาไปแล้วว่าคือ INFJ ใช่ปะแต่เขาก็ไม่ได้แบบมี spec MBTI ที่ชอบอะอย่างที่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าคนเรามันไม่ได้สามารถจะแบบแบ่งได้ใน16แบบ อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้มีแบบ type MBTI ที่ชอบจริงๆเขาจำ MBTI อื่นๆแทบจะไม่ได้เลยด้วยว่าแบบมันมีอันไหนบ้างอันไหนที่มันเข้ากันหรืออันอะไรอย่างเงี้ยคือจำไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าถ้าถามแบบสเปคโดยทั่วไปที่แบบที่ชอบอะ ก็ โอเคถ้ารูปลักษณ์ภายนอกจริงๆคือก็ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ว่าคือเขาสูงแค่160แล้วเขาแบบ ชอบคนที่สูงกว่าเขาเยอะๆอะไรแบบเนี้ยแบบ แบบสูงกว่าเขาชอบคนสูงกว่าแต่งตัวดีอะ <laughs> หมายถึงแบบ โอ๊ยพูดอย่างนี้แล้วดูแบบงงอะแต่แบบมันจะมีไทป์ที่แบบแต่งตัวแบบนี้เราชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่อะ ถ้านิสัยหัวนิสัยคือต้องพูดกันยาวมากคือแบบว่ารูปลักษณ์ภายนอกคือเหมือนมันแบบแวบเดียวแล้วก็จบไปใช่ปะ แต่ว่าถ้านิสัยนี่คือแบบ ขอคนที่ไม่บงได้ไหมอะ <laughs> ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมอะขอคนที่ไม่บง gender อะแบบขอใครก็ได้ที่แบบ ไม่เป็นสลิ่มไม่ชายเป็นใหญ่แล้วก็แบบ ไม่เหยียด LGBT แบบ ไม่เรียกเฟมินิสต์ว่า femtwit อะไรแบบเนี้ยไม่โอเคอะไม่เอาอย่างนั้นอะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้ ค่ะคือเขารู้สึกว่า จะคบกันได้อะมันต้องแบบ มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันอะจะไปไหนกินอะไร หรือแบบอะไรเงี้ยไม่งั้นคือเขารู้สึกว่ามันอยู่กันยาก แล้วก็อันนี้คือมันยังนับเป็นในสเปคอยู่ปะเนี่ยเขาตอบ แบบกว้างมาก แล้วก็อีกอันนึงที่ค่อนข้างซีเรียสก็คือ รักครอบครัว คือแบบไหนเรียกว่ารักครอบครัวก่อน แต่รักครอบครัวในความหมายของเขาก็คือเป็นคนชอบใช้เวลากับครอบครัว คือเพราะว่าบ้านเขาค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรอะใช้เวลาด้วยกันบ่อยอะไรแบบเนี้ยเขาก็ หวังว่าคนที่จะแบบที่เขาจะชอบหรือคบกับเขาอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องแบบเข้ากับที่บ้านเขาได้ หรือเขาเข้ากับที่บ้านฝั่งนู้นได้หรืออะไรแบบนั้นอะ ก็จะอยู่กันยากนิดนึงค่ะถ้าแบบเข้ากันไม่ได้
มันคือมันยังนับเป็นสเปคปะ
โอเคก็เขา
ไม่รู้ว่าตอบไปกี่คำถามแล้วแต่รู้สึกว่าคลิปมันยาวมากจนแบบเขาต้องหยุด <laughs> ตรงนี้
โอเคค่ะหวังว่าทุกคนจะฟังเพลินๆแล้วก็ รู้จักเขามากขึ้นเขาจะจบคลิปตรงนี้แล้วทุกคนบ๊ายบายฝันดีค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า